ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตรน้ำขึ้น2 เมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำ2 เมตรนะก็จะทำยังไงคนจะอยู่ที่ไหนฉะนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลยอันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อกี้ ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมาจะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลังเราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลังไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่หมื่นล้านใครจะไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปี2 ปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน ไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน